You and me, hoss. Sentry, go, go, down, up, damn it, up, move that gear. This thing ain't on autopilot, damn it, up, move that gear. Hold this back, don't touch that sentry, damn it, up, move that gear. That's why ain't on our gear. Get down, damn it, up, move that gear. Sentry, go, go, down, up.
สำหรับวันนี้นะครับใน Team Fortress เราก็จะมารีวิวกันกับตัวละครที่ชื่อว่า Scout นะครับ สำหรับ Scout นะครับก็เป็นตัวละครในเกม Team Fortress ที่อยู่ในหน่วยจู่โจม หรือถ้าเราเทียบกับเกมแนว FPS หรือ First Person Shooting เกมอื่นๆนะครับ ก็เทียบได้ประมาณกับ Point Man นะครับ ส่วนเรื่องของ Scout นะครับก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 125 นะครับ แต่เมื่อชาร์จกับ Medic แล้วเนี่ยจะสูงสุดถึง 185 นะครับ แล้วก็ความเร็วของ Scout ก็อยู่ที่ 133% นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเร็วที่สุดภายในเกมแล้วล่ะครับ สำหรับตัวละครนี้ก็ไม่ถือว่าโหดเท่าไหร่นะครับ ใช้สำหรับเก็บรายละเอียดของศัตรูมากกว่า ประมาณว่าให้เพื่อนบู๊ไปยิงแล้วก็เฮ้ย โอ้เกือบ โอเค ให้เพื่อนบู๊ไปยิงแล้วเราก็ตามไปซ้ำอีกทีจะดีกว่านะครับ ดีกว่าไปบู๊เดี่ยวๆเท่ๆเลยอย่างงี้ก็ไม่ใช่ ส่วนอาวุธที่ถืออยู่นี้ก็คือ Sandman นะครับ ก็จะเห็นว่าเลือดจะมีแค่110 เพราะว่า Sandman นี่มันจะดูดเลือดเรา เอ๊ะยังไง เหมือนกับว่าอาวุธทุกชนิดนะครับ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียของมัน โอเค ผมจะลองเปลี่ยนกลับมาใช้อาวุธปกติดูนะครับ จะมี Scattergun Pistol แล้วก็ Bat นะครับ Scattergun ก็เป็นปืนลูกซองปกติ แล้วก็จะมี Pistol Pistol นี่เป็นปืนพกธรรมดาธรรมดานะครับ Scattergun นี่ก็กระสุนสูงสุด 6 นัด แล้วก็มีกระสุนสำรองอีก 32 นัดนะครับ ก็ไม่แรงมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ใช้สำหรับป่วนศัตรูได้มากทีเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ Heavy ยิงไม่โดนเองนะครับ ไม่ใช่ความผิดของผม <laughs> โอเค ก็สำหรับตัวละครนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็จะมีไม้แบตนี่ก็ เหมือนอาวุธปกติ พลังโจมตีประมาณ 35 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ข้อดีของ Scout อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เราเล่นด่านที่เป็น capture นะครับ หรือว่าด่านยึดพื้นที่เนี่ย จะเท่ากับคน2คนยืน capture เลยนะครับ รวมถึงด่านที่เป็นเข็นรถเหมือนกันนะครับ ก็จะเท่ากับคน2คนเข็นเลยนะครับ ส่วนจุดด้อยก็คือมีเลือดที่น้อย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  ก็ไม่เหมาะที่จะไป บู๊เดี่ยวเท่ๆอย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปนะครับ สำหรับ Scout ก็คง ไม่มีอะไรมาก ก็คงมีแค่นี้แหละครับ สำหรับตัวละครนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน อีกต่ออีกหน่อยดีกว่า ผมมีอาวุธอื่นๆอีก เผื่อคนอื่นจะได้ดู ก็คือตะกี้อย่างที่ต้นคลิปมี Sandman แล้วก็จะมีอาวุธอีก 2-3 อย่างที่ จะลองเปลี่ยนให้ดูกันนะครับ โอเคครับ อาวุธที่เห็นอยู่นี้ก็คือForce Nature แล้วก็ Bomb Automatic แล้วก็ Sandman นะครับ ซึ่ง 3 อย่างนี้ก็เป็น อาวุธพิเศษที่ต้องเล่นไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันก็จะสุ่มแจกมาให้นะครับ ความสามารถของ Force Nature นี่ก็ประมาณว่า แรงถีบมันเยอะมากเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ายิงลงพื้นแล้วตัวเองบินเลยนะครับ ก็ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบกระโดดยิงนะครับ <laughs> แล้วก็จะมี Sandman ก็จะ เป็นเหมือนไม้เบสบอล แล้วก็มีลูกเบสบอลด้วยนะครับ ก็ใช้สำหรับ ตีใส่ศัตรูอย่างที่เห็นต้นคลิปที่ผม <laughs> กลับไปเปลี่ยนเป็นแบตนะครับ ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะใบ้ก็คือ ไม่สามารถโจมตีหรือไม่สามารถที่จะโจมเอ้ยจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย ไม่สามารถที่จะโจม ไม่สามารถที่จะโจมตี แล้วก็ไม่สามารถที่จะวิ่งเร็วๆหนีเราได้นะครับ ก็คือจะวิ่งช้าลงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าปืนนี้จะมีแรงถีบที่สูงมาก คือกระโดด2ครั้งนี้ก็สูงแล้ว แล้วมีปืนนี้อีกก็คือ หนีขึ้นไปที่สูงๆหรือ เรียกว่าอะไรดีอะ ขึ้นไปแอบหรือ โจมตีขึ้นไปแอบอะไรอย่างนี้ได้ สบายขึ้นนะครับ คือกระโดดไม่ถึงแต่ใช้ปืนช่วย สำหรับ Automatic Bomb นะครับ ก็คือ น้ำอัดลมของสเกลนะครับ ใช้สำหรับดื่ม ใช่แล้วน้ำอัดลมก็ต้องดื่ม แต่ข้อดีคือเมื่อดื่มแล้วจะเป็นอมตะประมาณ 5 หรือ 10 วินี่แหละ นะครับ ประมาณ 5 วินะครับ ก็ ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะ เวลาที่เราบู๊เข้าไปดูพื้นที่ข้างในว่ามัน เอ้ย มันสร้างป้อมสร้างอะไรไว้หรือเปล่า อันนี้ก็คือ นี่นะ ศัตรูจะติดสถานะใบ้สักแป๊บหนึ่ง อันนี้นี่ ไม่ทัน โอเคครับ ก็จะเห็นได้ว่านี่ เราจะกลายเป็นมุมมองบุคคลที่3นะครับ sniper พยายามยิง ยิงไม่เข้านะครับ ก็สำหรับอาวุธ ก็ยังมีอาวุธอื่นๆอีกเยอะนะครับ ก็ใครที่อยากจะทดสอบอาวุธแปลกๆใหม่ๆ ก็อย่าลืมเล่นบ่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวทาง ค่ายวาวเขาก็จะสุ่มอาวุธมาให้เราเองนะครับ สำหรับการรีวิวสเกลก็คงต้องจบเพียงเท่านี้จริงๆละ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย